เจอหน้าเธอหัวใจ ฉันสั่นเจอหน้าเธอนั้นแทบหยุดหายใจตกหลุมรักเธอเข้าไป จังจัง คืนไม่ไหวหัวใจมันหมดแรงแค่เพียงได้เห็นหน้าแก้มแดงเหมือนจะลงแดงอยู่ตรง นั้นเธอคือนางฟ้าที่เดินบนดินให้คนอย่างเราจะมีสิทธิ์มากมายหน้าตาไม่ใสไม่โดนใจคนอย่างเธอ ไม่มี เงินทองมากองให้ใช้มีแต่ของที่อยู่ข้างในคือคำว่ารักจากใจของคนเสอเสอ
สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับกับกิจกรรมของโครงการพัฒนาการเรียนการสอนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นะครับ ประจำปี 2564 นะ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้นะครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด อย่างรุนแรงเนาะจึงทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยได้ทำการหยุดการเรียนการสอนนะครับ โดยเป็นการเรียนแบบ อยู่ที่บ้านนะซึ่งกิจกรรมรูปแบบของโครงการของเราเนี่ยนะครับในช่วงนี้นะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของงานวิทยาศาสตร์นะซึ่งวันวิทยาศาสตร์เนี่ยจะตรงกับวันที่ 18 สิงหาคมนะครับ 2564 ปีนี้นะครับซึ่งทุกปีก็จะตรงวันที่ 18 นี่แหละนะครับสำหรับกิจกรรมของเรานะครับชั้นป .1 วันนี้นะครับครูจะให้นักเรียนแต่ละคนนะครับดูวิดีโอนะครับวิดีโอที่คุณครูจะเปิดให้เราดูณต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับ จะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับการประดิษฐ์จรวดกระดาษ จากนั้นเมื่อเรานะครับทำการดูวิดีโอเสร็จปุ๊บแล้วก็ส่ง ผลงานชิ้นงานนะครับ หลักการส่งจะส่งยังไง เดี๋ยวครูจะอธิบายนะครับ หลังจากการส่งคลิปการทำคลิปนะครับ เพราะฉะนั้น ในวันนี้นะครับให้เราทำการประดิษฐ์นะครับ ประดิษฐ์จรวดกระดาษโดยนะครับ 1ต้องส่งรูปนะครับ ต้องส่งรูปลงมาตามลิงก์ ที่คุณครูจะแปะไว้ด้านล่างนี้นะครับ ตามลิงก์นะครับ ซึ่งรูปเนี่ยจะส่งทั้งหมด 2 แบบนะครับ แบบที่1นะครับคือ รูปชิ้นงานที่เราประดิษฐ์ นะครับ ส่วนรูปที่2นะครับคือ รูปที่เรา ประดิษฐ์ชิ้นงานนั่นแหละแต่ต้องมีภาพ เราคู่กับสิ่งประดิษฐ์ของเราชิ้นนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องส่งรูปทั้งสองรูปจากนั้นชิ้นงานชิ้นที่3นะครับของป.1 เมื่อประดิษฐ์เสร็จปุ๊บให้นักเรียนทำการทดลองนะครับทำการทดลองโดยนำจรวดของตัวเองเนี่ยไปทำการร่อนนะครับร่อนแล้วถ่ายเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆครับประมาณสัก1 นาทีจากนั้นนำคลิปวิดีโอครับไปโพสต์ลงในกลุ่มนะครับกลุ่มไลน์ของกลุ่มผู้ปกครองของห้องเราแหละนะครับ แล้วคุณครูประจำชั้นจะส่งคลิปวิดีโอนี้มาให้กับคุณครูบอยนะครับ นะเพราะฉะนั้นคะแนนที่ทำนะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์ตามโครงการวิทยาศาสตร์เนี่ยเราจะได้คะแนนเต็มเลยนะครับในส่วนของกิจกรรมหากคนไหนไม่ส่งก็จะไม่ได้คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมง่ายๆนะครับรีบทำรีบส่งนะครับก่อนวันที่18 สิงหาคมนะครับ 2564 ผลงานของใครดีผลงานของใครสวยผลงานของใครบินไกล นะครับและทำถูกต้องตามกติกานะครับเราก็จะมี รางวัลแจกให้ นะครับโอเคครับต่อจากนี้นะครับเราไปดูนะครับในส่วนของการประดิษฐ์ นะครับ จรวดกระดาษแน่ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อันนี้ตัวอย่างนะครับ ร่อนไกลนะครับของเครื่องบิน 17 นะครับร่อนไกลของเครื่องบิน 17 นี่ตรงนี้ โอเคนะครับ วิดีโอนะครับจะเปิดให้นะครับ น่าจะประมาณสัก10 นาทีมั้ง นะเพราะฉะนั้นตั้งใจดูวิดีโอนะครับเมื่อดูเสร็จปุ๊บประดิษฐ์เลยนะครับให้นักเรียนประดิษฐ์เลยพอประดิษฐ์เสร็จปุ๊บถ่ายรูปไว้ครับนะถ่ายรูปไว้2รูปรูปหนึ่งคือตัวเราอีกรูปหนึ่งคือชิ้นงานของเรานะครับแล้วก็อัดวิดีโอตอนเราปล่อยพุ่งไปครับประมาณสัก1 นาทีแล้วก็ส่งลงในไลน์กลุ่มของผู้ปกครองเนาะ โอเคนะครับเมื่อเข้าใจกติกาและก็การทำกิจกรรมแล้วให้เราเริ่มปฏิบัติได้ครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาสอนพับจรวดล่อนนานนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้ลงจรวดไปหลายวันนะครับผมน้องๆขอเข้ามาเยอะมากนะครับผมบอกว่าขอจรวดอีกครับพี่นนท์จัดไปครับผมตัวนี้นะครับผมล่อนนานสุดๆนะครับผมเมื่อต้นคลิปพี่นนท์ก็ล่อนไปให้ดูแล้วนะครับผมน่าจะล่อนสักประมาณ10วินาทีได้นะครับผม10หรือเกิน10ก็ไม่รู้นะครับผมพี่นนท์ไม่ได้นับนะครับน่าจะประมาณนั้นนะครับผมล่อนดีมากนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็อยู่ที่การพับและก็การปาด้วยนะครับผมจะล่อนนานไม่นานนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลย โอเคครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเตรียมกระดาษ A4 มา1แผ่นนะครับผมในการพับจรวดล่อนดีตัวนี้นะครับผมขั้นตอนแรกนะครับให้เราพับครึ่งกระดาษแนวยาวเลยนะครับ เล็งได้ตรงนะครับผมเราก็รีดได้เลยนะครับผมปึ๊บ โอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับผมให้เราเปิดมานะครับมาวางในแนวตั้งในลักษณะนี้เลยขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะเอาขอบนี้นะครับพับเข้ามาชนขีดตรงกลางเลยนะครับผมพับสามเหลี่ยมเข้านั่นเองนะครับ เล็งได้ตรงแล้วก็รีดได้เลยนะครับผมให้เราพับแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับ นี่มันจะเท่ากันเลยนะครับผม ปึ๊บโอเคเล็งได้ตรงแล้วก็รีดได้เลยนะครับ ปึ๊บโอเคครับผมพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปแล้วให้เราพลิกกระดาษมานะครับผมปึ๊บนี่ในด้านนี้นะครับจากนั้นนะครับผมให้เรานำไม้บรรทัดมานะครับผมมาวัดด้านข้างนะครับผมตั้งแต่มุมตรงนี้นะครับ วัดด้านข้างทำสัญลักษณ์มา1เซนติเมตรนะครับผมทั้งสองข้างเลยนะครับ ปึ๊บนี่นะครับผม ให้เราทำสัญลักษณ์นะครับผม1เซนติเมตรทั้งสองข้างนะครับผมจากนั้นนะครับพลิกกลับมาด้านเดิมนะครับผมแล้วก็พับหัวสามเหลี่ยมอันนี้ลงมานะครับปึ๊บ นี่นะครับผม มาถึงเส้นนะครับเส้นสัญลักษณ์ที่เราทำไว้นะครับผม1เซนติเมตรทั้งสองข้างนะครับ ปึ๊บ โอเคนี่นะครับผมพับมาถึงสัญลักษณ์เลยนะครับผม1เซนติเมตรนะครับหัวก็ยังตรงเหมือนเดิมนะครับผมจากนั้นนะครับเล็งได้ตรงแล้วเราก็รีดได้เลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บนี่นะครับผมเห็นไหมให้เราพับเลยมานะครับผมตรงนี้1เซนติเมตรนะครับผมความกว้างทั้งสองข้างนะครับผมนี่แบบนี้เลย โอเคครับผมพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราจะเอาขอบบนนะครับผมพับเข้ามาชนขีดกลางทั้งสองข้างนะครับ โอเคเล็งได้ตรงแล้วก็รีดเลยนะครับผม ปึ๊บโอเคอีกข้างก็เหมือนกันเลยนะครับ โอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราเปิดออกกลับมานะครับปุ๊บนี่ก็จะได้เส้นทั้งสองข้างนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราหมุนขวาทีหนึ่งนะครับเราก็จะเอาขอบนี้นะครับผมพับเข้ามาชนขีดด้านในนะครับพับสามเหลี่ยมเข้าในลักษณะนี้นั่นเอง ก็เล็งให้ตรงเส้นนะครับผม เล็งได้ตรงแล้วเราก็รีดได้เลยนะครับปึ๊บแบบนี้เลยนะครับผมทั้งสองข้างนะครับขอบนี้ชนขีดด้านในเลย โอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมให้เราหมุนซ้ายกลับมาปุ๊บมาวางในลักษณะนี้นะครับจากนั้นนะครับผมมาให้เราพับเข้ามาได้เลยนะครับผมทั้งสองข้างปุ๊บนี่ โอเคครับผมพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็พับสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับผมพับขึ้นไปเลยนะครับ ปุ๊บนี่พับไปจนสุดด้านข้างเลยนะครับผมตรงกลางเส้นก็ยังตรงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็รีดโอเค พอได้แบบนี้แล้วนะครับผมให้เราเอาดินสอมาทำสัญลักษณ์ไว้นะครับผมตรงหัวขีดในลักษณะนี้เลย จากนั้นนะครับผมให้เราพับหัวสามเหลี่ยมด้านบนนะครับผมพับลงมามาถึงขีดตรงนี้นะครับ พับลงมาในลักษณะนี้เลยครับผมปุ๊บนี่ หัวชนหัวนะครับผมมุมชนมุมในลักษณะนี้เลยแล้วก็รีดด้านหัวนะครับ โอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมให้เราเปิดกลับไปนะครับปุ๊บนี่เพื่อสร้างรอยนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราพับประกบแบบนี้นะครับปุ๊บ นี่ให้เราพับประกบในลักษณะนี้เลยนะครับผม เล็งให้ตรงนะครับผมเล็งด้านบนให้ตรงแล้วก็รีดด้านล่างได้เลยนะครับนี่ โอเคครับผมพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับผมให้เราหมุนมาตรงหัวนะครับนี่ สัญลักษณ์นะครับผมที่เราทำไว้เห็นไหมมันก็จะเป็นขีดในลักษณะนี้นะครับจากนั้นนะครับผมเอานิ้วแหย่เข้าไปตรงหัวนะครับแบบนี้นะครับผมแล้วก็กดลง กดลงปุ๊บนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับเห็นไหมเมื่อกี้อยู่แบบนี้นะครับผม เรานิ้วแหย่ตรงหัวนะครับให้เป็นรูแบบนี้นะครับผมแล้วก็กด ปุ๊บนี่มันจะเป็นสี่เหลี่ยมตรงหัวนะครับเราก็กดตรงนี้หน่อย โอเคนี่พอได้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็จะพับหัวสามเหลี่ยมลงมานะครับผม ปุ๊บนี่แบบนี้นะครับนี่พับลงมาปุ๊บนี่ แบบนี้เลยนะครับผมเราก็บีบโอเคพอบีบแบบนี้ได้แล้วนะครับผมเราก็กดลงได้เลยนะครับ ปุ๊บนี่นะครับเห็นไหม กดลงในลักษณะนี้นะครับผมนี่ โอเคนะครับผมแล้วเราก็บีบได้เลย นี่เลยครับผมหัวมันก็จะเท่ๆหน่อยนะครับผมในลักษณะนี้นะครับจรวดมันก็จะได้หนักหัวนะครับผมเพราะว่าส่วนหัวเราพับไว้เยอะนะครับมันก็จะได้หนักหัวมันจะร่อนดีๆนะครับผมเห็นไหมด้านท้ายมันไม่มีพับเลยนะครับจรวดจะร่อนดีไม่ดีนะครับผมให้หนักหัวไว้ก่อนนะครับผมหนักหัวแต่ไม่ต้องหนักหัวจนเกินไปนะครับผมถ้าหนักหัวจนเกินไปมันจะลงหัวทิ่มนะครับนี่ ในลักษณะนี้กำลังดีนะครับผมปาขึ้นไปนะครับผมมันก็หนักหัวมันก็จะพาร่อนดีนะครับโอเค พอได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับ เราเอาไม้บรรทัดมาวัดนะครับผมว่าตรงนี้กับตรงนี้นะครับผม ความห่างมันเท่าไหร่นะครับเรามาวัดนะครับผมปึ๊บนี่2เซนติเมตรนะครับผมความยาวตรงหัว2เซนติเมตรนะครับจากนั้นนะครับผมให้เรามาวัดด้านท้ายเหมือนกันนะครับผม ให้เรามาวัด2เซนติเมตรนะครับ ปึ๊บนี่นะครับผมให้เรามาวัดตรงกลางด้วยนะครับผม2เซนติเมตร ปึ๊บนี่แบบนี้เลยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราเอาไม้บรรทัดนะครับผมมาวางตั้งแต่มุมนี้เลยนะครับผมถึงสัญลักษณ์2เซนติเมตรนะครับผมเราจะพับลง2เซนติเมตรนะครับผมพับปีกลง2เซนติเมตรมันจะได้เท่ากันนะครับ ปึ๊บ นี่เลยนะครับผมให้เราพับในลักษณะนี้เลยนะครับ ปึ๊บนี่เปิดออกมามันก็จะเท่ากันเลยนะครับผม2เซนติเมตรนะครับผมระยะห่างตรงนี้นะครับ โอเคพอได้แล้วเราก็รีดได้เลยนะครับผมปึ๊บอีกข้างก็เหมือนกันเลยนะครับพลิกกลับด้านมานะครับผม ให้เราพับให้เท่าๆกันเลยนะครับ นี่เราก็เล็งด้านบนให้ตรงนะครับผม ปึ๊บ โอเคเล็งด้านบนได้แล้วนะครับผมตรงกันแล้วเราก็รีดได้เลยนะครับมันก็จะเท่ากันพอดีเลยนะครับผม ปึ๊บโอเคเรามารีดด้านบนนะครับปึ๊บ เปิดออกมาดูนะครับปึ๊บนี่โอเคครับผมนี่เท่ากันแล้วนะครับผมทั้งสองข้างนะครับในลักษณะนี้เลยขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมให้เราเอาดินสอมานะครับผม หมุนปีกนะครับหมุนปีกให้มันงอโค้งสวยนะครับผมจับในลักษณะนี้นะครับผมแล้วก็หมุน หมุนลงไปได้เลยนะครับ ปึ๊บนี่ไม่ต้องหมุนเยอะนะครับผม โอเคหมุนได้แล้วเราก็คลี่ออกในลักษณะนี้เลยนี่ อีกข้างก็เหมือนกันเลยนะครับ หมุนเข้าไปนะครับผมเปิดออกมา ปึ๊บนี่ โอเคนะครับผมเราก็จัดให้มันตรงนะครับ นี่คลี่ปีกออกหน่อยนะครับผมคลี่ออกคลี่ออกปุ๊บ นี่ ปึ๊บ โอเคครับผมนี่ประมาณนี้นะครับผมให้มันตรงนะครับให้ปีกมันตรงนะครับผมให้มันโค้งแล้วก็ตรงมาแล้วก็โค้งนะครับผมนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับผมโอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจรวดล่อนนานของเรานะครับผมนี่2ตัวก็จะเหมือนกันเลยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับพี่นนท์สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สำหรับขั้นตอนของการส่งงานครับ ตอนนี้คุณครูนะครับได้ทำการส่งลิงก์นะครับ ไปทางกลุ่มของไลน์กลุ่มของผู้ปกครองนะครับ ซึ่งนักเรียนสามารถกดเข้าไปในลิงก์นะครับนี่ พอกดเข้าไปในลิงก์ปุ๊บนะครับ จะเจอคำว่าโครงการพัฒนาการเรียนการสอนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นะครับปีการศึกษา 2564 นะครับสำหรับลิงก์ตัวนี้นะครับให้เราทำการส่งยังไงนั้นนะครับนักเรียนดูนะครับ ตอนแรกเวลาเราเปิดเข้าไปปุ๊บนะครับเราจะเจอนะครับให้นักเรียนอ่านข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับเขาบอกว่า ทำการนะครับสมัครเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิทยาศาสตร์นะประจำปีการศึกษา 2564 นะครับโดย ให้ทำการกรอกข้อมูลครับให้ครบถ้วนข้อมูลก็จะได้แก่1นะครับเรื่องของชื่อนักเรียนครับ นะชื่อของนักเรียน 2 ระดับชั้น กดตรงนี้ครับ จะมีระดับชั้นครับป.1 ให้ส่งของงานของป.1 ป.2 3 4 แล้วแต่ห้องนะครับเพราะว่างานแต่ละห้องไม่เหมือนกันโอเคนะครับ หลังจากนั้นเมื่อใส่ชั้นเสร็จปุ๊บให้นักเรียนครับเลื่อนลงมาด้านล่าง นะพอเลื่อนลงมาด้านล่างปุ๊บเราจะเจอกับคำว่าเลขที่ นะครับเลขที่เราก็ใส่เลขที่ของตัวเองลงไปครับ จากนั้นใส่เลขหมายบัตรประจำตัวประชาชนครับ แล้วก็ทำการแนบไฟล์ครับแนบไฟล์คืออะไรนะครับป.1 2 3 4 แต่ละอย่างทำงานไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการแนบไฟล์เนี่ยเราต้องส่งไฟล์รูปภาพนะครับเพื่อที่จะส่งให้ครูเนี่ยจำนวน2ไฟล์ครับไฟล์ที่1เขาบอกว่าเป็นไฟล์ที่ทำการส่งชิ้นงานโดย นะครับชิ้นงานนั้นต้องเป็นสิ่งประดิษฐ์ของนักเรียนครับนะนี่ ให้ส่งภาพชิ้นงานสิ่งประดิษฐ์ของนักเรียนครับ พอเราถ่ายรูปลงในโทรศัพท์ครับกดเพิ่มไฟล์ครับนะตัวอย่างนะกดเพิ่มไฟล์ครับ เลือกไฟล์จากอุปกรณ์ครับก็คือในโทรศัพท์มือถือของเราแหละครับนะภาพที่1คือภาพของชิ้นงานครับตัวอย่างเมื่อเราเลือกภาพเสร็จปุ๊บนะครับทำยังไงต่อ ครับ กด อัปโหลดลงมาเลยครับนี่แล้วกดอัปโหลดครับไฟล์มันก็จะทำการอัปโหลดให้เราครับ นะ ภาพที่1พอภาพที่2ครับ เขาบอกว่าต้องเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เราถ่ายคู่กับตัวของผู้ทำนะเพราะฉะนั้นเราต้องส่งทั้งหมด2ไฟล์นะครับ ภาพที่2เราก็ใส่ลงไปเลย ทำการ อัปโหลดไฟล์ครับ พอทำการอัปโหลดไฟล์เสร็จปุ๊บ ให้เราทำการคลิกคำว่าส่ง นะครับคลิกส่งลงไปเลยครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่ข้อมูลไม่ครบ ระบบมันจะทำการแจ้งเตือนครับคือจะเป็นรูปแบบสีแดงครับคุณจำเป็นต้องตอบคำถามนี้ หากใครไม่ได้ทำการกรอกข้อมูลให้ครบนะครับมันจะไม่สามารถส่งไฟล์ข้อมูลให้กับครูได้นะเพราะฉะนั้นใส่ข้อมูลให้ครบนะครับแล้วก็ทำการกดส่งไฟล์ครับ แล้วไฟล์ก็จะส่งมาที่ตัวของคุณครูนี่แหละนะครับภาพจะมี2แบบนะครับอย่าลืมว่าภาพที่1คือ ภาพที่ ถ่ายคู่กับผลงานครับแล้วก็ภาพที่เป็นลักษณะของผลงานนะครับอันนี้คือตัวอย่างภาพเนาะที่คุณครูได้ทำการอัปโหลดไฟล์ไปเมื่อกี้นะครับ นี่นะ โอเคนะครับสำหรับชิ้นงานที่จะส่งนะครับครูเปิดโอกาสให้ส่งจนถึงวันที่ 18 นะครับ 18 สิงหาคม 2564 นะครับ ซึ่งคะแนนนะครับ คะแนนของการส่งผลงานเนี่ยจะเป็นคะแนนของรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นป.1 2 3 4 5 6 ทุกป.นะครับ จะมีคะแนนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ นะครับ โอเคครับสำหรับเรื่องของการส่งไฟล์ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ